อกออกผลไปเรื่อยก็ ถ้าว่าถึงนิพพานมันก็ไปกินอันเก่านั่นแหละว่าแต่ไปหวังมันดอกอัน ก็ต้องไปแลกเอาเฮ็ดเดี๋ยวนี้แหละมันดีที่สุดแล้วเนาะ ก็คือเฮาปลูกมะม่วงนั่นตัว เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้กินอยู่แล้ว <laughs> ผลมัน การดูแลปกป้อง คำว่าปกป้องศาสนาเป็นคำร่วมใหญ่ แต่ว่าการดูแลปกป้องบุคคลผู้มีศีลมีธรรมผู้เพิ่นให้ความรู้ แจกแจง เรื่องของกรรม อธิบายธรรมคือ ธรรมจักรปฏิจจสมุปบาทบอกทางผิดทางถูกบอกสัมมามิจฉาได้ เปิดเผยจริงใจกล้า แล้วก็บ่มี เล่ห์เหลี่ยมกลไกในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นบ่หลงไหลในยศ ในลาภในสรรเสริญหรือชื่อเสียง ถ้าจะปกป้องให้ปกป้องบุคคลแบบนี้ บ่แม่นปกป้องมั่วไปเบิด จังว่าแต่ละคนแต่ละคนที่เฮาเข้ามานี่เฮาเป็นผู้อยู่นำกัน เออ คนที่เขามาอยู่นำกันอยู่หน้าร่วมกันนี่แหละรู้เห็นอุปนิสัยแล้วรู้ภูมิจิตภูมิธรรมคำเว้าแล้ว รู้เห็นอุปนิสัยว่าเป็นคนแบบใดแบบใดแล้วสมควรสิปกป้องหรือบ่ปกป้อง ให้ปกป้องบุคคลที่มีธรรม <coughs> คำว่าปกป้องนี่ คนในถิ่นนี่แหละรู้ดีคนที่เขามาอยู่นำกันซุมื้อซุมื้อนี่แหละรู้จักดี อย่าไปฟังความคนอื่นที่บ่รู้จักหยัง แค่คำเว้าและภาพข่าวจังซี่ อย่าไหวไปนำเขาเด้ ให้เชื่อเจ้าของที่เจ้าของเห็นอยู่นี่เอง ฉะนั้นการปกป้องก็ต้องปกป้องบุคคล ที่เป็นคนดีถ้าบ่ปกป้องคนดีสิไปปกป้องผีทางใดวะนะ นี่แหละเฮาฮู้นำกันเฮาเห็นนำกันเฮาอยู่นำกันมาหลายปีนี่ย่อมรู้ดีในเรื่องอุปนิสัยคนเป็นจังได สมควรสิปกป้องหรือบ่ปกป้องเออ แต่ในการปกป้องให้ปกป้องบุคคลที่มีธรรมให้เอาธรรมเป็นใหญ่อย่าเอาคนเป็นใหญ่อีกเนี่ย นี่จุดใหญ่สำคัญเลยนี่ คือว่าให้ปกป้อง ธรรมนั้นในโตเพิ่นนั่นต่างหากบ่แม่นปกป้องโดยโตเพิ่นแต่ว่ามันก็ร่วมนำกันนั่นแหละ ให้ปกป้องบุคคลที่มีธรรมมันสิแยกแยะออกอยู่บางคนบ่มีธรรมดอกแต่ว่าเป็นคนที่เฮ็ดผิดปานใดก็รักษากันไว้อันนี้บ่เอิ้นว่าปกป้องศาสนาปกป้องบุคคลเพื่อทำลายศาสนาต่างหาก เนี่ยให้แยกให้มันเป็นเด้ ที่เฮาศรัทธาหรือยอมทำตามอยู่เดี๋ยวนี้นับถืออยู่เดี๋ยวนี้ก็ขอให้ศรัทธา แนวธรรมคำสอน วิธีการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเอง บ่ได้ให้ศรัทธาบุคคล สอนอยู่ซุมื้อแหละแนวจังซี่อย่ามาศรัทธาข่อยได้ข่อยเอาหยังให้ไผว่าได้แม่นบ่ ปูนให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองจึงเรียกว่าศาสนคำสอนนะคือคำสอนพุทธเจ้าโพ้นเพิ่นเป็นผู้ทรงจำได้ดีอธิบายได้ปฏิบัติมาก่อนรู้เห็นมาก่อนบอกได้เบิดทุกกิริยาอาการ ให้ปกป้องบุคคลแบบนี้ บ่แม่นปกป้องทั่วไปเบิด ดีสวยนั่นใดกูก็รู้อยู่แต่ว่าเอาไว้พี่น้องกูบ่ให้ลำเอียงเข้าใจว่า แล้วก็บ่ให้ศรัทธาโดยบุคคลอีก นะจังว่า ในการศรัทธาเนี่ยขอให้คนตั้งมั่นศรัทธาใน แนวธรรมคำสอนต่างหากศาสนาคำสอนที่พุทธเจ้าเพิ่นวางไว้แล้ว อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดปฏิจจสมุปบาทให้ศรัทธาตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ตัวเองต้องเดิน บ่แม่นให้ศรัทธาบุคคลแต่ศรัทธาบุคคลแล้วถ้าบุคคล ถูกกล่าวตู่ใส่ร้าย ถึงจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงก็สร้างถ้าศรัทธาโดยบุคคลแล้วบุคคลเพิ่นสิหวั่นไหว เออทั้งๆที่เจ้าของมาอยู่น้ำเพิ่นอยู่ซุมื้อนี่เนาะ มีผู้หนึ่งเขามาว่าโอ้ยแนวนั้นแนวนี้เด้เสือเขาเด้ นั่นแหละคือบ่รู้จักหยังอยากว่า บ่จักหยังตัวแต่ของอยู่น้ำเพิ่นซุมื้อเบิ่งกิริยาอาการเพิ่นซุมื้ออยู่ พอแต่มีคนเข้ามาหวังหวังทำลายหรือบ่ทำลายครับคือเว้าไปจังสั้นแหละไหวไปน้ำเขาอ่อนไหว ถ้าจะปกป้องศาสนาจะต้องปกป้องบุคคล ที่ ปฏิบัติตามศาสนาคำสอนศาสนานี่แปลว่าหยังศาสตร์นี่แปลว่าความรู้ศาสนาแปลว่าแนวทางแนวทางแห่งความพ้นทุกข์จึงเรียกว่าศาสนาพุทธนั่นเองเนี่ยให้ปกป้องตัวนี้ต่างหากกับ บุคคลผู้ที่มีธรรมอันนี้ถ้าบุคคลผู้บ่มีธรรมอันนี้ เออ บ่ต้องปกป้องจักก็ เอออันผิดอยู่ไสก็ให้ดับอยู่หั่นเรื่องมันเกิดอยู่บ้านนี้วัดนี้เออก็เอาเฉพาะบุคคลจะไปออกสื่ออันนั้นมันเหมือนปกป้องเด้มันกระจายข่าวออกไปได้เห็นบอกคนเห็น เขาเอาภาพที่เห็นนั่นได้ไปบรรยายใส่ร้ายทำลายเติมขึ้นไปอีกเขาเอาคำเว้าที่แต่งเสริมเติมขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเชื่อถือเด้ นั่นแหละบ่แม่นสิดีเด้พวกออกข่าวอยากบ่ล่ะนักข่าวมันขายข่าวลายเด้แต่ขายของดีมันบ่ขายขายบ่ได้บ่มีผู้เบิ่ง จักว่าล่ะบ่มีผู้ใดเบิ่งเด้ต้องเอาพวกนี้มาเป็นสื่อการนำขายของขายข่าวนั่นเอง สังเกตเบื้องโลดเวลานักข่าวมันสิถามไผกะสร้างเวลาสัมภาษณ์มันสิจี้เอาให้ตอบคำถามมันให้ได้เพื่อสิยืนยันในความแสดงความคิดเห็นไปในทางซอในทางเสื่อมทางผิด นะบอกเจ้าว่าเออตอบเดี๋ยวนี้ตอบเดี๋ยวนี้ผมถามว่ามันสิว่าจังซี่เด้เออและมันสิให้ตอบคำถามมันไหมก็สิไปตอบหาโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังคำถามสูสูบ่ได้หาเขามาเลี้ยงเขาเด้แต่ว่ายังบอกว่าบุคคลในถิ่นแหละสิปกปักรักษา บุคคลที่ทำความดีกับศาสนาไว้ได้ ผู้อื่นมาอาจสามารถที่ปกป้องได้ดอกเขาเว้าแล้วเขาก็ไปเด้ เนี่ยสร้างเรื่องไว้แล้วไป เนี่ยกูได้แล้วนี่หลายหลายข่าวแล้วกูได้เงินแล้วเห็นบ่ผู้ใดเบิ่งปั๊บมันก็ได้โลด จังซั่นแหละ ฉะนั้นกฎหมู่บางอย่างกฎหมายก็ทำลายบ่ได้จักว่าล่ะก็คนไม่มีแหละปกป้องกันเองมันจังได้ สิเอาผู้ใดมาปกป้องจะไปหาเรียกร้องความยุติธรรมมันบ่มีในโลก เฮาต้องเฮ็ดเอาเอง เนี่ยคำว่ายุติธรรมเนี่ยคือยุติเรื่องราวปัญหาต่างๆกับพวกเฮานี่แหละสิยุติกันเองเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละจังว่า หลายๆอย่างที่ฟังมาเบิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นน่ะ ว่าแต่เว้าแนวบ่ดีเชื่อกันไปโลด เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องคนที่สะสมตั้งแต่แนวบ่ดีนั่นน่ะเพราะแต่มีอัน ขนาดเห็นเห็นกันอยู่เอาเฮาเห็นเห็นกันอยู่อยู่นำกันอยู่จังซี่แต่มีผู้หนึ่งมาเป่าปั๊บเอียงไปนำเขาโลดเด้ เออ แม่นบ่ล่ะ ยายฮิปโปเป็นจังซั่นอยู่บ่เจ้า <laughs> นั่นแหละเอียงปั๊บโลดเด้ คิดเด้คำว่าเอียงนี่คิดซะก่อนจักบ่เออหรือว่าสิแม่นความเขาว่า เฮาก็บ่ได้อยู่นำเบิดมื้อแต่ว่าเฮาก็มาสู่มื้ออยู่นี่นะเนาะแม่นบ่ยายศิล คิดเด้นี่ละเอิ้นว่าหวั่นไหวจักว่าบ่ได้มั่นใจในแนวธรรมคำสอนในทางการปฏิบัติเด้ให้มั่นใจในคำในการปฏิบัติบ่ได้ให้มั่นใจคนจักว่า เออพวกเจ้ามาเฮ็ดนำข่อยเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินอยู่ซุมื้อนี่ข่อยก็บ่ได้เอาบุญให้พวกเจ้าเด้พวกเจ้าเฮ็ดเอาเองแม่นบ่ บุญเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ความสงบก็เกิดจากผู้กระทำเองผู้รู้ทันเองเออปัญญาก็เกิดขึ้นจากเจ้าของเองมีความเองมีความเพียรมีความพยายามเอาเอง จากบ่ล่ะ บุคคลผู้หนึ่งที่บริสุทธิ์แล้วสิเฮ็ดให้อีกบุคคลผู้หนึ่งบริสุทธิ์เป็นไปบ่ได้มันต้องเป็นไปโดยความเพียรของเจ้าของเอง ฉันบริสุทธิ์ได้พระโมคคัลลาภาษารีบุตรที่มันมีบันทึกมาในตำราอยู่นั่นน่ะเพิ่นก็เอาแม่เพิ่นขึ้นจากนรกทันตัว อันนี้คือเฮ็ดบ่ได้สัตว์ นั่นแหละให้ทุกคนตอกย้ำซ้ำเตือนเจ้าของเอง เขาก็เล็งเฮาอยู่จักบ่ ถ้าคนมีสัจจะแล้วบ่มีย้านหยังก็แล้วกันเออ ตายก็แลกจักบ่ เขาเขาเห็นเฮามาหลายเทื่อแล้วเด้ล่ะเนาะเออบ่ตายแมงจักเทื่อว่ากูตายเองดอก <laughs> บ่หาแต่มาฆ่ากูกูตายเองเออกูบ่ย้านจักเม็ดเฮ็ดขนาดเฮ็ดให้เจ้าของตายเอาเองมันยังบ่ตายอยู่แมงนี่ <laughs> ก็จังซั่นแหละ ให้ทุกคนมั่นใจในพระธรรมคำสอน แนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองบ่แม่นให้มามั่นใจในบุคคล บ่ได้ให้ศรัทธาในบุคคลเด้อ เว้าอยู่ตลอด เจ้าจะมาศรัทธาข่อยได้ข่อยเอาบุญให้พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้าเฮ็ดเองพวกเจ้าละเอาเองแม่นบ่ยายศิล เออ เอาตอนนี้สมมุติว่าข่อยบริสุทธิ์อยู่แล้วนี่เอา เอาไป ได้บ่ข่อยเอาให้แล้วเด้นั่น ก็จังซั่นแล้วเออ ตอนนี้ข่อยก็เห็นข่อยเว้าบ่ได้ย้าน เออ มีต่างๆนานาในญาติไปแน่แล้วมารอรับบุญอยู่นี่ เอาเอาตาที่ไปเอาเห็นบ่นั่น ในจังซั่นแล้ว นี่นั่นจังว่าเฮ็ดเอาเองก็ยังว่าอยู่ก็จังว่าข่อยสิเอาบุญให้พวกเจ้าเลยเอาให้ได้อยู่บ่เอาบุญให้ก็บ่ได้เอาบาปให้ก็บ่ได้ เอาความบริสุทธิ์เอาความเป็นทิพย์หยังให้ก็บ่ได้เออ นี่เห็นอยู่นี่เต็มอักลากอยู่นี่ เอาเอาไปเนี่ยได้อยู่บ่จักมันจะเอาให้กันหม่องใดเว้ยถ้าบ่เฮ็ดเอาเองไหมเนาะ เออก็จังซั่นตัว <coughs> จังว่าบอกให้ทุกคนศรัทธาก็คือศรัทธาศาสนาคำสอนพูนเอาอีพ่อใหญ่เฮาพูนเป็นหลักบ่แม่นเอาคนอันนี้คนอันนี้บ่บ่เอาอันนี้ จักว่าล่ะให้เอาแนวธรรมคำสอนที่เพิ่นบอก ติดหยังติดหยังเพิ่นแก้ให้ได้อยากว่าล่ะติดนั่นติดนี่เป็นจังซั่นเป็นจังซี่แก้บอกรู้สึก ว่าบอกความรู้สึกได้บอกวิธีให้เข้าถึงความรู้สึกนั้นๆได้เอออันนี้อาการปิตินี่เป็นจังซี่อาการปิตินี่เป็นจังซี่ควรแก้แบบใดควรปฏิบัติตัวแบบใดควรเฮ็ดแบบใดควรละแบบใดข่มใจแบบใดให้เอาตัวนี้เด้อ บ่ได้ให้เอาคนเด้ดิมีแต่สิเผาถิ่มเด้รู้จักบ่ล่ะ <laughs> เออ บ่ได้มีค่าหยังได้ร่างกายอันนี้ ค่าของมันอยู่ที่ การทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นผู้ใดอยากมีความสุขสนุกสบายเออให้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยไม่ต้องเห็นแก่ตัวเด้อ ไม่ต้องเห็นแก่ตัวมันจบแล้วเด้คำว่าบ่เห็นแก่ตัวถ้าตัวกูมีเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นแล้วรู้จักว่าล่ะ ถ้าตัวกูมีเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น นั่นแหละถ้าตัวกูมีแล้วปึ๊บมันก็ลามมาในตระกูลกูทั้งตัว นามสกุลกูญาติพ่อแม่ฝ่ายพี่ฝ่ายน้องฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ก็ลูกหลานเหลนหล่อนล่ามไปเรื่อยจนถึงหมู่พวกกูบริษัทบริวารกูลูกน้องกูไปเด้ทุกข์รู้จักว่าล่ะนั่นล่ะ นั่นแหละ เข้าใจว่ายายอ้วน เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่คือเป็นนักสั้นสั่น คือเห็นแต่ตัวกูแหละ <laughs> นั่นแหละ อีขี้เหี้ยน เข้าใจอยู่บ่มึง เลิกเสื้อสืออิหยังลังเครื่องล่างของขลังอิหยังขลังอิหยัง เลิกเสื้อถือการ ไปเบาะไปอิหยังไปบนบานศาลกล่าวไปอิหยังก็แล้วแต่เลิก บ่ต้องไปหาเก้าวัดดอกมาวัดกูวัดเดียวนี่ รู้จักบ่ล่ะทิ่มเบิด เท่านั้นแหละถ้ามึงญาติหลายก็บอกมาหากูกูก้อยตับมันกินผีนี่ <laughs> ยากหยังวะเออโอ้ยยัง ยังเป็นวันๆอยู่จังซี่บ่ต้องวัน เฮาไปดึงมันเข้ามาคิดปรุงแต่งเอาเองไปหวั่นไหวโอ้ยอันอันนั้นยังบ่ทันแก้นี่บ่ทันแก้ แก้ใจเจ้าของตัวเดียวแก้ความคิดผิดตัวเดียวมาเป็นความคิดถูกคือสัมมาทิฏฐินั่นเอง เออสิ่งที่เพิ่นแสดงมาสอนมานี่ไม่คิดติดตามแล้วนี่ จริงหรือบ่จริง ก็ลงใจของของมันว่าถ้ามั่นใจแล้วเฮ้ย มันสิแม่นความเพิ่นน่ะเลิกตัวบัดนี้ ตั้งใจไปหาเงินจักว่าล่ะ <laughs> มันมีเท่านั้นตัวสิไปงมง่ายอีหยังก็ไปหาบะหาบนอีหยังนี่เออเอามาบนกูนี่จักล้านจักว่า <laughs> <laughs> บ่ต้องไปบนหม่องอื่นเออ อยากได้น้ำมนต์กูก็บ่อึดอยากก็ล่ะพุ่นสะกูโหนขังก็ยังพุ่นสะพุ่นน้ำเต็มกำลังเข้มข้นเอเล่อยู่เดี๋ยวนี้ มันมันมันขังจากว่ามันขัง เรื่องสั้นว่าอยากหาแนวขังเออ นั่นแหละบ่มีอิหยังสิปกปักรักษาเฮาได้ยิ่งกว่าความดีของเฮาเอง โดยบ่ต้องเรียกร้องอิหยังโดยต้องไปขอร้องอ้อนวอนให้ผู้ใดมารักษาดอกตัวเองนั่นแหละรักษาตัวเอง เออคำว่าสตินี่ คำว่าสติแปลว่าระลึกระลึกถึงผิดระลึกระลึกถึงถูกจากว่าเวลามามีเรื่องทะเลาะกันจังซี่ถ้าบ่แม่นเป็นเรื่องเสียหายชีวิตและทรัพย์สินข้อขาดบาดตายนั่น ยอมแพ้มันโลดมันชนะเข้าใจบ่ล่ะมันบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายกันอย่างนี้แล้วก็แล้วตัว เออให้มันเผาเจ้าของอยู่หั่นบ่แม่นไปเผาน้ำกัน <laughs> มันบ่าว่ามีสติแล้วตีกันเด้คนเนาะ ก็จังซั่นตัวมึงก็ตีมาไปแห้งแล้วไหม เออก็จังซั่นแล้วตีจนมือเป็นขี้ทูดหน้าเป็นขี้เหี้ยน มึงก็จนหาแนวท่าไว้ท่าเล็บโอ้ยนี่เป็นขี้ทูดตอน มันเลยปิดบังความชั่วร้ายวะมึงว่ามึงงามบ่ เออ จังซั่นแล้วมีผู้ใดเคยด่ามึงแนวนี้บ่ เออมีกูผู้เดียวในโลก เออก็จังซั่นตัว <coughs> ยังกับบ่สู่ความจริง เออบ่สู่สัจจะจักอย่างหรอกเฮ็ดไปโลดสิ่งที่เฮาเคยผิดเฮ็ดผิดมาก่อนก็แก้โดยพฤติกรรมการกระทำใหม่ซะ พฤติกรรมการกระทำใหม่คิดผิดมาแล้วทิ่ม ก็เริ่มต้นใหม่เอาถูกบัดนี้ก็พอตัวถูกคือบ่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เออแต่เฮายังละเว้นการฆ่าสัตว์บ่ได้เฮาก็จะ ก็จะฆ่าคนตัว <laughs> รู้จักว่าล่ะเออมันมันก็เป็นเรื่องใหญ่เออเพราะว่าตามธรรมดาชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ต้องมีเป็นเรื่องธรรมดา ฆ่าปูฆ่าปลากินกะ เออมันบ่บาปมันแห้งใหญ่คือฆ่าคนดอกเออมันก็ซ้ำสะเก็ดไฟฟงใส่นี่แหละจากว่าล่ะคือเฮาไปเป่าไฟไปติดไฟเป่าฟูฟูสะเก็ดไฟฟงใส่น้ำตีนน้ำมือนั่นก็หายกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งเฮาก็มีการมาทำทานแล้วอุทิศบุญอุทิศทานให้เขาคืนมั่งคือกัน มันก็เป็นเรื่องของกรรมสลับซับซ้อนอยู่ในนี่ที่เขาเกิดมา เอ่อมาเป็นปูเป็นปลาเป็นของอยู่ของกินในคนบ่ได้แม่นว่าเขาอยากเป็นดอกกรรมที่เขาทำเองน่ะบีบมาให้เขาเป็น เพราะว่าหยังเขาบ่มีบุญรู้จักว่าล่ะเขาบ่ได้สะสมบุญเขาก็เลยต้องเป็นจังซี่ นั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องของวัฏจักรวัฏจิตวัฏกรรม เป็นของเรื่องของกิเลสกรรมกรรมวัฏวิบากวัฏจักว่าอันนี้แหละ จังว่าเออเฮ็ดไปอิหยังก็เลย คนมันมีบารมีสูงถ้าเฮ็ดใส่กันมันก็เป็นเรื่องโลดแล้วแม่นบ่ล่ะเอออัน เป็นธรรมดาคิดเอาเองดอก <laughs> เออคิดเอาเองโลด เออ ถ้ามันผิดมันหนักมันก็ห้ามบ่ให้เฮ็ดแนวมื้อนี้มาจังหันทันตัวเนาะ <laughs> เออแล้วก็เว้าความจริงไหมเออเพิ่นเทศอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นน้อยๆเพิ่นให้นัยยะน้อยๆ จังซั่นแหละสัตว์บางตัวก็ยังอุทิศตัวเองสัตว์รู้จักบ่สมัยเพิ่นเกิดเป็นกระต่ายเกิดอยู่บ้านหัวไส้คำชะอีนี่ฤาษีบำเพ็ญเพียรอยู่เพิ่นแลนเข้ากองไฟท่านเนื้อเจ้าของเห็นบ่ล่ะเออพุ่นไปเกิดเป็นเทวดาแต่ทั้งสั้นตัวภาวะมันบาปเนี่ยแม่ว่าล่ะสมัยศาสตร์ที่เกิดเป็นตัวแล่นตัวเหี้ยใหญ่นั่นล่ะศาสตร์หนึ่งก็ดีบ่อยู่ไกลกันดอกอยู่นำนั่นล่ะ <laughs> ก็แล่นเข้ากองไฟอีกนั่นเป็นสั้นเกิดเป็นคนบัดนี้ว่ามันคนทุกข์ใดมหาเศรษฐีได้โดดลงไปให้อันเสือกินนั่นน่ะเสือมันออกลูกถ้ามันกินลูกมันมันมันก็สิเศร้าใจบ่มีกำลังใจสิโดดขึ้นหลุมเพื่อเก่าเออเออว่านี่ลูกตั้งหาโตหกกับแม่มันกูคนผู้เดียวบ่มีหยังโดดลงให้มันกินเมื่อมันกินมันมีกำลังมันก็คาบลูกมันโดดขึ้นโดดไปโดดมาลงได้รอดตั้งบาละหกชีวิตเจ้าของตายแต่ว่าไปเกิดอยู่ดุสิตนั่นก็ยังสั้นตัวแต่ว่านั่นก็ดีเดี๋ยวมันมีนัยยะนะหั่นละคิดเอาเองฟังให้มันทันปั่นให้มันเร็วได้สมองว่ามันถึบถือขี้โปเด้เนาะเออเข้าใจบ่ล่ะพ่อสัน <laughs>